สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาผิดคิวเอออันนี้คิวหนู
อ้าวเหรอ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำอะไรพิเศษพิเศษกัน เนื่องด้วยตอนนี้นะคะ เข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้ว พูดถึงเดือนสิงหาคมก็ต้องนึกถึงวันแม่แห่งชาติค่ะ เนื่องจากวันแม่แห่งชาตินะคะ นอกจากที่เราจะได้หยุดเรียนคุณแม่จะได้หยุดงานแล้ว นั่นแหละค่ะเราก็จะได้อยู่ที่บ้านกันนะคะเอาละค่ะและคลิปนี้ซอฟก็มีแขกพิเศษค่ะขอเชิญพบกับแม่ซอฟเอง
เย้
เอาละค่ะและนี่ก็คือคุณแม่ของซอฟนะคะเป็นไงหน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหมเนี่ยตอนเด็กๆซอฟเคยถามแม่ว่าเออมาม่าซอฟเกิดมาได้ยังไงตอนนั้นมาม่าตอบว่า
เก็บมาจากถังขยะ
เออน่าเศร้าไหมเกิดจากถังขยะทำไมทำร้ายจิตใจอย่างนี้แล้ววันนี้นะคะเนื่องด้วยว่าคุณแม่ซอฟเป็นผู้หญิงและซอฟก็เป็นผู้หญิงเราก็จะหากิจกรรมอะไรที่มันมุ้งมิ้งกรุ้งกริ้งตามประสาผู้หญิงนะคะซึ่งวันนี้ซอฟก็เลยตั้งใจว่าจะแต่งหน้าให้คุณแม่ค่ะเพื่อที่จะแบบเวลาคุณแม่ไปข้างนอกจะได้แบบเจอจรัสแบบแม่ฉันแม่ฉันอะไรอย่างนี้จะทำให้คุณแม่สวยไปเที่ยวข้างนอกจะได้สวยๆดีไหมหม่ามา
ดีค่ะ
ดีค่ะทำไมมาพูดเพราะจังปกติไม่จะมีโคมีขายอย่างนี้นะคะวันนี้ซอฟขอนำเสนอลุคแต่งหน้าแต่งหน้าอย่างไรให้ดูเป็นแม่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เก็บผมมามาก่อนละกันนะอือแล้วก็ทำความสะอาดมือนิดนึงนะคะกลัวว่าเดี๋ยวแบคทีเรียจากมือซอฟไปติดหน้าคุณแม่แล้วคุณแม่จะมีสิวสาวอะไรอย่างเงี้ยอิจฉาแม่ไม่มีสิวเลยอะมาม่าทำยังไงอะให้แม่มีสิว
<chuckles> ล้างหน้าบ่อย
ว้ายล้างหน้าบ่อยๆโอเคมาสะอาดแล้วสะอาดไหมมาม่า
ๆอืมสะอาด
สะอาดมาดูนะผ้านี้จะหายไปหายไปแล้ว หายไปแล้วนะคะโอเคมาเราเริ่มจากการทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนนะเพราะว่าคือแม่ซอเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าครีมกันแดดแม่ก็ไม่ทาด้วยใช่ไหมมาม่าสารภาพความจริงมา
ใช่ถูกต้อง
<laughs> ซึ่งแดดประเทศไทยเนี่ยแรงมากแต่แม่ซอก็เป็นหญิงแกร่งกล้าที่จะสู้กับแดดไทยโดยที่ไม่ต้องการครีมกันแดดนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาลงกันที่ครีมกันแดดก่อนนะคะแอะเจ็บบอกนะเจ็บไหม
<chuckles> อืม
อือ อือนี่คืออะไร
สบาย
เออแล้วครีมกันแดดแล้วเราต้องมาแบบเตรียมผิวปกปิดรูขุมขนและรอยริ้วรอยต่างๆด้วย primer โอเคและนี่ก็คือ primer นะคะเสร็จแล้วก็ลงอะไรดีอะ บี บี มามารู้จัก บี บี ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
รุ่นมามาไม่มีหรอ บี บี
ไม่มี
รู้ไหมมันย่อมาจากอะไร
ไม่รู้
บาร์บี้ บี บี บาร์บี้นอกจาก บี บี มี ซี ซี ด้วยนะ
ซีซีนี่อะไร
ซี ซี นี่คือโคเคนนะไม่ใช่ ไม่ใช่เซนเซอร์เซนเซอร์ โครงการนวดหน้าแม่ด้วยมือเราซอฟจะไม่เน้นโป๊ะมากนะ ให้แม่ยังดูเป็นแม่เราอยู่เดี๋ยวคนแถวบ้านจะไม่ได้ วันนี้ผู้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ รุ่นหม่าม้าเขาไม่แต่งหน้ากันเนาะ หมายถึงตอนหม่าม้าสาวๆอะไรอย่างนี้
มีแต่เครื่องสำอางแบบไม่ work
ไม่ work นี่คือ
คือแพงที่สุดก็อะไรเนี่ยไอชิเซโร่อะไรเนี่ย
ชิเซโร่มีด้วยเหรอ ยี่ห้ออะไรชิเซโดชิเซโดมะชิเซโร่ที่ไม่มีไม่มีขายนะคะแล้วต่อมาเราก็มากันที่คอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์นะคะซอฟใช้ของอันเนี้ยคอนซีลเลอร์เปิดมาตรึบมีสองสีก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องลงสีเข้มไว้ใต้ตาม้ามองบนนะ อันนี้คือจะแต่งตั้งใจแต่งหน้าให้หม่าม้าสวยๆเลยนะข้างนอกนี่เขาแต่งกันสองหมื่นเลยนะหม่าม้านี่หนูแต่งม้าฟรีเลยนะเนี่ยม้าบอกสองหมื่นไม่จ่าย <laughs> ถ้าจะแต่งอย่างนี้ม้าไม่จ่ายน่าจะใช้มือเนี่ยช่วยเกลี่ยนะคะใช้นิ้วนางสำหรับใต้ตานะคะเพราะว่ามันจะเป็นนิ้วที่ลงน้ำหนักเบาที่สุดนี่จริงจังอันนี้สาระอันนี้สาระนะเนี่ยอันนี้สาระแล้วเมื่อกี้เราลงบีบงบีบีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็แบบฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงมาหลับตา เอออันน่ะให้แบบอยู่ทำทำเซียนเหมือนเรียนมาเนาะคือบางทีก็มั่วเหมือนกันแล้วต่อไปนะคะแล้วก็แป้งฝุ่น ทาแป้งเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็มาที่คิ้วคือไม่อยากจะเซตซอฟเนี่ยเป็นคนที่แบบอะไรเกี่ยวกับคิ้วเราจะซื้อมาเยอะมากและนี่ก็คือดินสอเขียนคิ้วนะคะนี่คือแค่ดินสอนะซอฟยังมีแบบเวอร์ชันที่เป็นฝุ่นอีกเออมาม่าผมสีเข้มเนาะถ้ามาผมเข้มก็ต้องเป็นสีที่เข้มหน่อยละกันงั้นซอฟใช้อันนี้เนาะ เฮ้ยมันเบี้ยวอ่ะคือเบี้ยวจริงด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้อยู่ได้อยู่ซอฟก็ได้อยู่ข้ามเลยแล้วกันนะคะต่อไปคิ้วเสร็จแล้วแล้วก็ที่ดวงตา เราจะเน้นลุคแบบดูธรรมชาติตื่นมาแม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม ต่อไปนะคะก็จะเขียน อายไลเนอร์ ลืมตา หันหน้าทางนู้นหน่อยหลับตา ลืมตา หลับตาลืมตา <laughs> โอ้ยสั่งได้สั่งได้สั่งได้แค่ตอนนี้นะคะดัดขนตานะคะดัดขนตา หนีบไม่ได้งั้นไม่หนีบแล้วกันนะ <laughs> ไม่หนีบขนตาแล้วเรามามัสคาร่าเลย อุ้ยเลอะต่อมานะคะเราต้องแบบไล่ด่างให้คุณแม่ ต่อไปก็ปัดแก้มคือซอฟไม่มีแปรงปัดแก้มก็เอาตามยถากรรมที่มันมากับตลับนะคะมายิ้มอีอียิ้มไว้จะได้รู้ว่าแก้มอยู่ไหน นี่ไม่ได้แกล้งแม่นะบอกก่อนเดี๋ยวคนหาพี่ซอฟใจร้ายทำไมซอฟแกล้งแม่ไม่อาจจะให้แบบมีเงาเงาละเรื่อยนิดนึงเวลายิ้มมันจะได้ดูแบบปุบผับอืมบางๆก็พอไม่ต้องเยอะมาก ขาดอะไรอีกไหม ไม่รู้ทาลิปเลยแล้วกันนะ เสร็จเลยแล้วกันนะคะและนี่ก็คือลุคการแต่งหน้าของซอฟเสร็จแล้วนะดาเป็นไง คะฝีมือการแต่งหน้าของซอฟให้คุณแม่สวยไหมสวยไหมไหนมามาโพสท่าสวยเซ็กซี่หนึ่งสองสาม โอเคค่ะสำหรับวันแม่ที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ หรือว่าไปหาคุณแม่ออกไปเที่ยวกันหาอะไรทำด้วยกันสนุกสนุกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมบอกรักคุณแม่กันนะคะ